สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Oppo และ Intel
สวัสดีครับ พบกับผมหน้าเดิมนาย...อั๊ยซ์ ชุดเดิม เสื้อตัวเดิม กับ OverclockZoneTV นะครับผม พอดีว่าไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนของตอนนี้แน่นมาก มองไปทางไหนก็เจอแต่ของเจอแต่ Product นะครับ เมนบอร์ดเอง Power Supply เอง นู่นนี่นั่นนะครับ วันนี้เราเลยมาคั่นรายการด้วยการแกะกล่อง Sound Card หรือว่าการ์ดเสียงนั่นเอง แต่เป็น Sound Card ในรุ่นหรือว่าซีรีส์ที่หลายๆ คนคงจะเคยผ่านตากันไปแล้ว มันคือ Creative Sound Blaster Z นั่นเองครับ เราเคยทำการแกะเจ้าตัว Blaster Z Blaster ZX ไปแล้ว 2 ตัว ทีนี้ในซีรีส์ Z เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว เป็นตัวท็อปสุด Advanced โคตรๆนะครับผม มันคือตัว Blaster Creative Sound Blaster ZXR จะดูหน้าผมหรือว่าจะดูของ หรือจะมาดูผมเล่นมุกนะครับ ถ้าจะดูของมาดูกันเลย หยิบออกมาทีละอย่าง และวางไว้ หล่นไปแล้ว หยิบขึ้นมา วางไว้ ผมจะไม่พูดเยอะครับผม ZXR ตัวนี้เนี่ย ความต่างจากตัว Z กับตัว ZX เนี่ย มีน้อยมาก ผมขอพูดถึงการ์ดหลักก่อน มันคือการ์ดเสียงหลักหรือว่า sound card ตัวหลักตัว main นั่นเอง สิ่งที่ต่างจากตัว Z กับตัว ZX นะครับ ZXR เนี่ย รูปร่างหน้าตาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับตัว Z แล้วก็ ZX ตรงที่มีฝาปิดเป็นอลูมิเนียมนะครับ สีดำโลโก้หรือว่าลายต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์วางข้างในเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เขาเรียกว่า EMI Shield นะครับ ปิดบังไอ้พวกแผงวงจรแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในเอาไว้ทั้งหมดครับ ตรงนี้จะเห็นอยู่ว่ายังมี sound chip ที่เขาเรียกว่า Sound Core 3D อยู่ทางด้านนี้นะครับ สิ่งที่ต่างกันเลยนะครับ ตัว ZXR เนี่ย มันจะขับเอาเสียง SNR ออกมาได้ที่ 124 เดซิเบล ต่างจากตัว Z กับ ZX ก็คือว่า 2 ตัวนั้นเนี่ยมันได้แค่ 116 เดซิเบล แต่เจ้าตัวนี้ 124 เดซิเบล และด้านหลังครับที่แตกต่างกันไปเลยก็คือ backplate ด้านหลังนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นสี gold plate นั่นเองนะฮะ แล้วก็แจ็คในการเชื่อมต่อ Input Output ต่างๆ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ พอร์ตตัวแรกครับผม ซ้ายมือนี้เลยนะฮะ อันนี้คือ 6.3 มิลสำหรับไมโครโฟน 6.3 มิลสำหรับ headphone และนี่ครับสีขาวและแดงคือ RCA LR หรือว่าซ้ายขวาสำหรับลำโพง front คู่หน้า และนี่ครับคือลำโพงคู่หลังนะครับเป็น 3.5 มิล และสุดท้ายครับลำโพง center แล้วก็ซับวูเฟอร์ 3.5 มิลเหมือนกัน ไอ้ 6.3 มิล 2 รูนี่ครับมันมาจากไหนนะครับมันมาจากตัว ACM หรือว่า Accessible Control Module ตัวนี้เนี่ย ในตัว Blaster ZX เนี่ยก็มีมาให้แล้ว ZXR ก็มีมาให้เหมือนกัน นะฮะมันจะเป็นโมดูลที่ ต่อเอาไว้ควบคุม Input ของ Headphone หรือว่าไมโครโฟนแล้วมันก็เป็นไมโครโฟนในตัวด้วย นะครับ ZX ก็มี ZXR ก็มีนะครับวางนี้ ก็เป็น volume มีไมโครโฟน LR ซ้ายขวาแยกให้ด้วยนะครับ วางนี้ไม่ลื่นนะครับอย่าลืมครับ ZXR ก็มีมาให้เหมือนกับตัว ZX นะครับอันนี้ไม่พูดถึงแล้ว เคยพูดกันไปแล้ว ทีนี้ครับ สิ่งที่เด่นหรือว่าเป็นไฮไลท์ของมันเลยคือเจ้าตัวนี้สำหรับ ZXR มันคือตัว DB Pro หรือชื่อเต็มของมันคือ Daughter Board Daughter ที่แปลว่าพี่สาวน้องสาวนั่นแหละครับนะฮะตัวนี้มันทำหน้าที่อะไร นะฮะมาดูกันเลยครับ ด้านหลังครับ ที่ Back IO Panel เนี่ยมันมีอยู่ 4 พอร์ต ตรงนี้คือ Input นะครับ RCA Input นะครับสีขาวกับสีแดงก็คือ LR ซ้ายขวา และนี่ครับ Optical Input Output ต่อพวก Receiver Recorder ได้ นะครับเป็น Gold Plate เหมือนกันนะครับสำหรับ Back Plate ด้านหลัง ย้อนกลับมาด้านหน้าสักนิดหนึ่ง เรายังคงเห็นว่ามี Sound Core 3D อยู่ก็เป็น Sound Chip เหมือนกัน นะครับการ์ดทั้งสองตัวมี Sound Chip ที่เป็น Sound Core 3D ทั้งคู่ นะฮะ แบบนี้ การ์ด2ตัวนี้ใช้คู่กันยังไงขอวางก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหยิบสาย1เส้น สายแพรเส้นนี้เนี่ยเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างการ์ดหลักแล้วก็ DB Pro ตัวนี้ นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย Input จริงๆเนี่ยอยู่ที่ตัว DB Pro ตัวนี้ ใช้สายเส้นนี้ ส่งสัญญาณผ่านไปประมวลผลที่ตัว การ์ดหลักอีกทีหนึ่ง ทำหน้าที่ Output ออกมานะครับผมที่ตัวนี้ ก็สรุปแล้วการ์ดตัวเล็กเนี่ยเป็น Input ทำหน้าที่รับ ประมวล แล้วก็มาประมวลที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ Output ออกไปแต่สุดท้ายแล้วถ้าเราจะใช้งานแบบ Output ดิจิตอลเนี่ย ก็ยังอยู่ที่ตัว DB Pro อยู่ สายอีกเส้นหนึ่งครับสายเส้นนี้นะครับเป็น RCA และด้านหนึ่งก็เป็นแจ็ค 3.5 มิล เส้นนี้แหละครับที่เป็นเส้น Input จริงๆผมเสียบให้ดูเลยแล้วกันทางด้านฝั่ง ของ RCA เนี่ยลงด่วนพระราม 9 ก็ถึงแล้วนะครับก็มีร้านให้เลือกเยอะแยะมากมาย หัวด้านนี้ครับหัว Input สมมุติว่าคุณมี ซอสอยู่1อย่าง1แหล่ง คุณเสียบเข้าไป แบบนี้ครับ นี่คือซอส Input เข้าที่ตัวนี้ ใช้สายแพรเส้นนี้ เสียบต่อกับการ์ดตัวนี้ มายังการ์ดตัวนี้ แล้วคุณก็ output ออกไปนะครับ เป็น RCA เป็น Headphone ก็ได้ครับหรือจะเป็น 5.1 7.1 ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณใช้ในการฟังนั้นคืออะไรไม่ว่าจะเป็นหูฟังก็ตามหรือว่าลำโพง 5.1 7.1 8.1 ก็แล้วแต่คุณ อ่ะ เรียบร้อยครับ Sound Blaster ZXR ตัวนี้ จริงๆแล้วถ้ามองไปในเรื่องของการฟังเนี่ย อาจจะไม่เห็นชัดสักเท่าไหร่ ว่ามันต่างจาก Z หรือว่า ZX ยังไง แต่ที่หลักๆครับ การตัวนี้เขาเน้นมาในเรื่องของการอัดเสียง อัดวิดีโอได้เสียงที่เคลียร์ชัดเจนนะครับ Soundcore 3D เนี่ยยังมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า SBX Pro Studio อยู่ SBX Pro Studio คืออะไรนะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ว่าฟังเพลง ดูหนังเล่นเกม ปรับได้หมดนะครับ รวมไปถึง Crystal Voice Crystal Clear นะครับ Crystal Voice Crystal Clear นะฮะ เราสามารถตั้งค่าเวลาเราเล่นเกมได้ว่าจะให้ใครได้ยินบ้าง จะให้โซนไหนในฝั่งผู้เล่นของเราได้ยินบ้าง คุณจะได้คุยกันรู้เรื่อง ฝั่งตรงข้ามจะไม่รู้เรื่อง นี่คือข้อดีของการ์ดที่เป็น Sound Blaster Z นะครับผม เอาอย่างนี้ครับ ในเรื่องของเสียงเนี่ย มันไม่มีหรอกครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบ ยังไงต้องลองฟังกันดู ถ้าใครบอกว่า Sound Blaster Z Series เนี่ยเสียงไม่ดีเนี่ย เอาอย่างนี้แล้วกันครับ มาถีบหน้าคนตัดต่อได้เลยครับ อย่าลืมครับ ลองฟังกันดูนะครับ วันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอบคุณทางบริษัท Creative ที่ส่งเจ้า Sound Blaster ZXR ตัวนี้มาให้กับเราทำการแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูกัน อย่าลืมครับ ติดตามพวกเราทุกๆวันมีให้ดูอย่างแน่นอนครับ อะไรน่าสนใจยังไงเราจะจัดมาให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอน วันนี้ต้องลากันไปแล้วครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ